เบิ่งค่ะ แห้งทิ่มเสย อาหารเช้าวันนี้นั่นก็คือถามทับทาม จักต้มอิหยังดอกค่ะต้มก๋วยจั๊บ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ ไปร้านไทยมาค่ะบ่มีก๋วยจั๊บญวนเนาะค่ะเนาะ เลยได้ไอ้นี้มาค่ะ กะจะทำเส้นเองนะคะไม่มีเวลาค่ะ อาหารเช้าค่ะอาหารเช้ากิมกระเทียมหอมหอมเนาะค่ะบ่แม่นกระเทียมหอมเจียวหอมเจียว บรรยากาศได้แล้วค่ะ สดร้อนร้อนเด้อค่ะสดร้อนร้อนพี่น้องคะ อู้ ก๋วยเตี๋ยวหลอดหรืออิหยังบ่รู้ค่ะ อืมสุดยอด สวยค่ะ อืม เอาน้ำปลามาให้หม่าม้านิดนึง ฮ้อนหาย อืม ห้องนิดนึง กระดูกอ่อนค่ะกระดูกอ่อน
Bom.
เติมน้ำปลานิดนึงค่ะลืมใส่น้ำปลา บีบมะนาวแค่ซีกเดียวพอเด้อค่ะ มันมีน้ำส้มสายชูดังนั้น เราใช้นี่เลย อืม มีห้างค่ะ ได้สดร้อนๆค่ะ เฮลิคอปเตอร์มาอีกแล้ว ขึ้นเทิงเขา กะสดร้อนคือเก่า อา เป็นเฮลิคอปเตอร์ทหารก็บินต่ำขนาด เลยเฮ็ดให้บ่เห็นค่ะ บินริมน้ำ คิดว่าฝึกบิน ช่วงนี้เหมาะในการฝึกบินเนาะค่ะเนาะ โอ้ กระดูกขออนุญาตแทะ อืม ปลาแห้งแห้งค่ะ แห้งแล้งมากขนาดว่าตกเป็นอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ขามมาบองหกหกค่ะบอ ขามมาบองแปนๆค่ะ มาทางขางโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ มาอีกทางหนึ่ง ทางนี้ก็จะเป็นป่าทึบค่ะ ต้นไม้ใหญ่อู้ เป็นตาเสียวแท้ค่ะ แต่ว่าซุ่มแน่นิดนึงค่ะทางนี้ โล่งโจ้งสำหรับย่างสบาย เพชรกสิพาเพื่อนๆมาย่างทางนี้แล้วเนาะค่ะ อุ้ย มาเดินกันเลยมาเดินกันเลย ย่างป่าค่ะย่างป่าหาเห็ด โอ้ยกวาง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  เขาเลี้ยวเบิ่งเพชรค่ะ กวางกวาง เห็นบ่คะ กวางตัวมันใหญ่หนึ่งค่ะ เพชรสิพาไปจอบกวางเห็นบ่ แล่แล้วแล่แล้ว ว่าว่า นี่แหละค่ะเห็ดนี่ละที่อยากได้ เห็ดนี้กินได้ทันที มันคือเห็ดขาลอมาเบิ่งค่ะยายสิมปลาตีนเห็ดเห็ดดอกใหญ่ค่ะ สมัยตะกี้นี่เตะถิ่มเตะถิ่มเนาะค่ะมันหลายแฮะ ย่างขาแบบนี้กินได้แล้วค่ะ ยังดีบ่มีหนอน ไม่มีหนอนนะคะ เห็ดชนิดนี้เหมาะในการเอาไปขยายพันธุ์บ้านเราว้าย เบิ่งค่ะ แหงถิ่มเสย เอ็ดเพิงหวานสั่นซบค่ะ คือออกหน่อยเถอะคะ ออกดอกเดียวนี่นะ โอ้ย เพชรบ่เก็บเด้อค่ะเพราะว่ามันบ่มีหมู่แล้วก็มันดอกหน่อยน้ำพร้อมค่ะ ดอกเล็กไม่น่าจะทำลายเลยค่ะ แล้วบ่มั่นใจว่ากินได้หรือบ่ได้ค่ะบ่ว่าย่านมันคือ สภาพป่า ตรงนี้ก็จะอยู่ในแนวชื้นๆนะคะเด้อ เฟิร์นก็ยังอุดมสมบูรณ์ นี่แหละค่ะเห็ดอ่า เห็ดผึ้งหวานเห็ดขาลายจะชอบขึ้นตาม อากาศชื้นๆแบบนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะความร่มรื่นสดชื่นของป่า เบิ่ง ได้ยินเสียงวิววิววิวเนาะ แต่ว่านกบ่ค่อยหลายค่ะ เพราะว่าบ่มีผลไม้หลากไม้ให้กิน พอเว้าถึงฮ้องมาทันที เส้นทางเดิน มีทาสีไว้ให้ เราจะไปอีกเส้นทางหนึ่งเด้อค่ะเด้อ <coughs> อืมกินไปก็สมัครไปเนาะ <coughs> ว้าย I love you เบิ่งค่ะเอิง นี่คือป่า สูงบ่คะสูงบ่คะ ป่าก็สิมีสูงสูงต่ำต่ำเป็นภูเขาจังซี่เนาะค่ะเนาะในการย่างมันก็เลยเมื่อยเมื่อยแน่นะ นั่นหน้าเขาค่ะ เดี๋ยวเพชรสิพาขามฟากไปเคยพามาแล้ว ทางนี้เคยพามาแล้วเนาะค่ะเนาะ หุ่นปิวลมค่ะพี่น้องขาตอนนี้ ลมพัดมากไปก็ปิวขาสั่นไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ลมแรงมาก ลมแรงมากเลยค่ะโอ้น้ำไหล ใบเฟิร์นทุ่งนา ทุ่งนาทางพีพ่อเกี่ยวค่ะ ทางนี้พอเกี่ยวทางโน้นยังเขียวอยู่เลย เขียว เพชรกสิพาไปเฮ็ด หาป่าเก่าเด้อค่ะจะย่างไปไกลนิดนึงค่ะจะไปป่าที่เพชรเคยไปเก็บดอก เห็ดมันปูเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตรงนั้นยังไม่ได้ไปสำรวจดังนั้นมื้อนี้เลยคิดว่าจะไปสำรวจค่ะ ย่างไปย่างมาเป็นหยังข่อยคือขาอ่อนแท้เนาะบาดนี้
วังเวงเววา รักเธอเท่าฟ้า แต่เธอกลับมา รักเธอเหมือน
ว้ายลองบ่เป็นดอกค่ะพี่น้องคะ นั่งกินแต่ มักบลูเบอร์รี่เด้อค่ะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ สิไปกระโดดน้ำลูกสาวโทรมา อีแม่อีแม่อยู่ไสวะนะ อ้าวสิอยู่ไสก็อยู่ป่าล่ะเนาะลูก บอกลูกว่าอยู่ป่าอ้าวว่ะ ไสว่าสิมาตกปลาลงมาอยู่บ่องตกปลาแล้วซะ
ก็เลยต้องฟ้าวกลับ ไปตกปลากะชี่ค่ะ เมื่อวานก็เบ็ดขาดไปอันหนึ่ง เสียงนกก็แว่แว่แว่นกอินทรีมันสิมาจิกข่อยบ่ อย่ามาจิกข่อยเด้อ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ ยายซิมเก็บเห็ด สรุปแล้วบ่ได้เห็ดดังใจหวังค่ะ ได้เห็ดดอกเดียวพอแกงบ่ค่ะพี่น้องคะ นี่คือเห็ดข่อย นี่คือเห็ดข่อย แกงสดน้ำใส่ผักอีตู่หลายๆเนาะ คันมีปลาคอก็ใส่ปลาคอนำ ตัดหัวพวบพวบ ห่วย ไอ้นั่นคือไอ้ นี่ค่ะ เห็นไอ้นี่ก็บ่ได้เลย เฟิร์นชนิดนี้กินได้เด้อค่ะพี่น้องคะ เนี่ย ชนิดนี้กินได้ มันแห้งโพดเด้นี่ โอ้ย เห็ดมันสิขึ้นได้จั่งใดแห้ง เวลา โอ้ย ขอโทษขออภัยกินแล้วก็เอื้อม เอื้อมหมากอิหยังค่ะ เอื้อม เอื้อมหมากบลูเบอร์รี่ เวลา เวลาเราเอาไปเฮ็ดแม่นบ่ล่ะคะ เราก็คั่วค่ะ คั่วแล้วตำใส่ขิงเด้อค่ะ เฮ็ดคือใบกับแก้ แซ่บคือใบกับแก้ค่ะ คนฝรั่งเขาเอามาเฮ็ดสลัดเนาะค่ะ แต่ว่าหม้องเราเอามาประยุกต์ใช้ในการเฮ็ดใบกับแก้ นี่ล่ะสาขาเส้นทางย่างของเพชร เพชรบ่เสี่ยงที่จะลงไปเด้อค่ะ เพราะว่ามันเมื่อยค่ะ เบิ่งมันสั่นเจินเถิน ถึงจั่งใดก็บ่มีเห็ดดอก เพราะว่ามันแห้งเคิงเคิงค่ะ อ่า ภายในอาทิตย์นี้แห้งอีหลีอีหลอเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นเสียเวลาเปล่า เราก็ถือว่ามานั่งย่างกินลมชมวิวจั่งซี้ พอไปเทิงเห็ด ไปหาเห็ดเทิงเขาหน้า หน้าหิมะ เอ้ย บ่แม่น <laughs> หน้าหนาว หน้าหนาว มาเบิ่งว่าเห็ดสิหลายบ่ค่ะเนาะ นั่งเม้ามอยกับหมู่ โอ้ เสียงนกสดชื่นค่ะ ร่มรื่นเห็นบ่ค่ะ บรรยากาศอยากให้พี่น้องบ้านเรามาเห็นความสวยความสดชื่นของเขา ของบลูเบอร์รี่เนาะค่ะ <laughs> ก้มอีกแล้ว ก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มเก็บบลูเบอร์รี่สุดทาง กะซั้นค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพชรแหน่เด้อค่ะ มาเบิ่งมาพบมาพ้อว่า อ่า เพชรสิพาไปเที่ยวไสเนาะค่ะ หลานสาวบอกว่า เพชร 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 เธอพา เธอ เธอต้องไปเฮ็ดคลิปธรรมชาติเพิ่นว่า ให้เขา ให้คนบ้านเธอเห็นธรรมชาติเพิ่นว่า โอ้ย เพชรก็ว่า ฉันเฮ็ดอยู่ ฉันเฮ็ดอยู่ ฉันไปมั่วหมดนั่นแหละ เธอบ่ต้องห่วงว่าซั้น บอกหลานบอกนะ ค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังค่ะ สู้ๆ เพื่อวันที่ดีในวันข้างหน้าค่ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตเนาะค่ะ ดังนั้นเพชรขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน คนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ ขอให้ผ่านพ้นโรคโควิด สิบเก้า ไปได้ค่ะ
นี่ล่ะค่ะบรรยากาศป่าเห็ดของเฮาเนาะค่ะกะมีเห็ดได้บ่หลายค่ะได้แต่พอเอาเจาะเพชรก็เลยบ่ได้เอามาแกงเนาะค่ะเนาะคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังเนาะค่ะเบิ่งเบิ่งมือเพชรมีแต่แหลปีปีเพราะว่าหยังฮู้บ่ค่ะเพราะว่าไป เข้าป่า ก็ย่างไปก้มไปค่ะก้มเก็บผลหมากรากไม้กินเนาะค่ะมันก็มีผลหมากรากไม้หลายชนิดค่ะนี่คือเห็ดกอค่ะยายก็บอกว่าไปเฮ็ดมันเฮ็ดหยังเก็บไว้มันใหญ่ให้มันเป็นเชื้อต่อไปพะนะยายบ่ให้เก็บถิ่มเนาะค่ะบ่เป็นหยังค่ะเห็ดNorwayหลายค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ